ที่มาครับผม ตอนนี้ครับผมอยู่ในแมปขุดเหมืองนั่นแหละผมได้ไปเล่นมาแล้ว ก็เหมาะสำหรับสายฟรีนะครับผม นี่ครับของที่ผมซื้อมาก็ไม่เยอะนะครับผม มี Infinity อันนี้นะครับผมอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรครับ ที่ที่เหมืองอ่ะ เออเราเราจะขุดได้ไม่อั้นเลย ขุดเท่าไหร่ก็ได้ มันจะมีของอะไรก็ไม่รู้ให้เรานะครับผมมีโชคด้วยนะครับผม มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับผมสามารถไปซื้อได้โดยกดไปที่ตรงร้านค้า นี่นะครับผมผมซื้อมาจากอันนี้ ตะกร้าความจุไม่จำกัดนะครับผม นี่เหมาะสำหรับสายฟรีอย่างผม นี่มีหลายอย่างเลย ตรงนี้ก็มีนะครับผมสำหรับสายฟรีนะครับผมไปไปเริ่มกันเลยอย่างแรกให้เรามาขุดนี่ตรงหินตรงนี้ ตอนนี้ผมขุดนึกว่าน้ำผมได้ไปเล่นมานานแล้วนะครับผมเป็นวันนะครับ ต้องรออีกสองชั่วโมงกว่าจะเปลี่ยนไปเลยพวกเรา ออกเดินทางไปกันเลยไปกันเลยพวกเรา ไปกันเลยพวกเรา นี่นะคะผมผมมีเงินไม่เท่าไหร่นะครับผมแค่สี่แสนประมาณสี่แสนห้าหมื่นสี่พันไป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 กันเลย เรา เราเก่งบูไปเลยไปไปไปตรงนี้ไม่ต้องสนใจเสียงกบนะครับผม เสียงกบมันก็อยู่ของมัน เออผมลืมของไปอย่างหนึ่งขอตัดไปก่อนเลยนะครับ มาแล้วนะครับผม ได้มาแล้วไปไปไปพวกเราขุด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 อะไรอ่ะคืออะไรขุดแร่ความเร็วสูงแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีตัวหมานะครับผมไป ไปกันเลยพวกเรา ไม่รู้มันจะได้อะไรนะครับ ผมเคยไปไปตันตรงจุดหมายนะครับผมที่เป็นจุดหมายตรงนั้น ผมเคยไปแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันจะได้อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ไม่รู้ว่าได้อะไร โอ้ shit การเกิดใหม่เราจากการทิ้งตั้งคุณค่าไม่เพิ่มขึ้น ไม่ไม่ต้องการ เอ้ย เออ มองได้ง่ายหน่อย ผมก็ขุดมาได้น้อยมากเลยนะครับ นี่ครับน้อยมาก สูงแค่นิดเดียวเอง ผู้เริ่มต้นก็สามารถซื้อได้นะครับผมถ้ามีเพชรเพียงพอ เลยนี่มันมาทำอะไรนี่ มา อย่างอื่นคลายก่อนครับผม มาขายก่อน อัปเกรด โอ้ย ห้าแสนก็อัปเกรดได้แล้ว นั้นก็ ไปเลย อ่าตกตรงพื้น ไปไปไป Infinity Garden เฮ้ย มาขุดเองเลย ถ้าจะตามเพื่อนอย่างเดียว เออ อย่าตามเพื่อนเดี๋ยวตามเอง เออ ไม่ต้องตามเดี๋ยวเราตามเอง โอเคขอบคุณมากที่มาส่ง ไปกันเลย ไอ้รถบ้านี่วิ่งเร็วจัง นึกว่าควาย ควายเผือกด้วยนะครับเบิ่ม มัว ไปกันเลยตรงนี้ เอ้ย เอ้ย ไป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  มีอะไรให้ใช้บ้างอ๋อนี่ไง ใช้ ใช้นี้ก่อนไปพุ่งพุ่งเข้าไปเลย ตั้งยี่สิบนาที อืม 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 ก็ไม่มีอะไรนะครับผมแบบนี้ก็เบื่อเบื่อก็มาเล่นกันได้ เอ๊ะ เฮ้ย ไม่ มันไม่จริง มันไม่ มีอะไรผิดพลาดตรงไหน งั้นผมก็ต้องออกก่อน เฮ้ย มันไม่จริงใช่ไหม ไป อัปเกรด จะเพิ่มมาสิบโอเคได้รถคันใหม่แล้ว เอา รถคันใบบนไหน อืม โอเค คันใหม่แล้ว ไป อืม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  อืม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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็วเกิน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 พี่ พี่เร็วเกิน โอ้ยโอ้ย ตายพวกเรา จึ๊บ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 โอเคมาถึงจุดนี้แล้ว เออ ตายหนึ่งปลาตาย ตายตายตายน้องเคยเห็นตายหรือเปล่าตายมันก็โตใครจะพิมพ์บอกอะไรก็พิมพ์บอกได้แต่อย่าเอามาอวดแล้วกันนะครับ แบบอวดว่าตัวเองใหญ่กว่าตัวเองใหญ่กว่าผมเคยเจอสักคอมเมนต์หนึ่งนะ เออ มาได้แล้ว ไปไปไป มีอะไรบ้างขุดคูณสอง อู้น่าสนใจ ใช่เลย ทวีคูณ มาถึงแล้วที่นี่เลยครับ ที่จุดจุด ของเกม อืมไปไปไป ใครที่เคยดูก้านกล้วยมาแล้วน่าจะเข้าใจว่าก้านกล้วยเป็นยังไง ช้างสีอะไร ตัว สีอะไร ไปอืม อืม ไปกันเลยพวกเรา ตรงนี้มีหลายอย่างเลยไอ้นี่ราคาแพงสุดเพราะว่ามันขุดได้เร็ว มันขุดได้ช้ามากแสดงว่ามันมีค่ามากที่สุดในโลก เดี๋ยวอันนี้มันเร็วเกินไปหรือเปล่าหรือว่า เออโอ้ยโอ้ยนี้เร็วกว่า แสดงว่านี้ราคาถูก ความที่หาความที่แพงของมันก็คือถ้ามันขุดช้าแสดงว่า มันแพงแต่ถ้ามันขุดเร็วแสดงว่ามัน ว่ามันได้เงินน้อยนะครับ ตอนแรกของของคนคน ถ้าใครอยากเห็นอีกรหัสหนึ่งก็ไปดูได้ครับผมรหัส เอฟ บี จี แต่ผมไม่บอกว่า เอฟ บี จี อะไรต่อแค่เพิ่ม ไม่ใช่ เอฟ บี จี หกสี่หนึ่งนะอันนั้นมันรหัสเพื่อนผม แต่และเพื่อนผมก็ไม่ได้รหัสนั้นแล้ว ไม่รู้ว่ามีคนไปจะมีเป็นคนเป็นแฮกเกอร์ในช่องผมหรือเปล่า ไปอืมทำไมขุดเร็วจังนี่ อ๋อมีทวีคูณนี่หว่าลืมไปเลย อุ้ยสองนาทีเองเหรอทำไมเร็วจังอ่ะ เฮ้ย บอบอเร็วจัง เร็วจัง เร็วจังเลย เร็วจัง โอ้โห อันนี้หลุมดำที่จะดูดคุณเข้าไป เกลียดหลุมดำนี้ที่สุดเลย เพราะว่ามันจะไม่ได้อะไรเลย ไปไปพวกเรา ผมเริ่มเบื่อแล้วตอนคืน อืมผม ผมไปเล่นมาก่อนตอนผมก็เป็นอย่างนี้แต่เพื่อนผมกากกับผมตั้งหลายร้อยล้านเท่า อืม ไป อืม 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 ไป ไปขุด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  อืมโอ้โหหนึ่งนาทีเองเหรอ ทำไมมันไวจัง ถ้ายี่สิบนาทีก็ว่าไปอย่าง คุณ ได้สามแสนกว่าก็จะได้แค่ไม่กี่ล้าน ล้าน ล้านสองล้านสามล้าน สองล้านสามล้านนี่แหละครับ ได้เงินโคตรน้อย สำหรับผมอะนะ แต่สำหรับท่านผู้ชมก็คิดว่าน่าจะเยอะ แต่ถ้าคุณไปหลายระดับก็เข้าใจเหมือนผมนะครับผม มันน้อย ขุดเริ่มเบื่อไปเรื่อยๆ ขุดไปเรื่อยๆ พวกเราขุด เอื่อย อืม ขุด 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 สามแสนแล้ว โอ้ย เฮ้ย อีกสามเจ็ด สามหก เฮ้ย เฮ้ย เร็วจังอะ เร็วจัง เฮ้ย สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าแล้ว เฮ้ย จะหมดแล้ว ขอขุดตรงนี้เสร็จเถอะ เกินแล้ว เหงื่อเป็นแสน เป็นแสนเลยอ่ะพี่ เป็นแสน เฮ้ย ทำไมจอมันแปลก ขายตรงนี้เปล่า เฮ้ย โอเค ได้แค่สี่ล้าน ไปขุด อัปเกรดตรงนี้แหละดีที่สุด โอเค ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ด ขุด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 ไป ขุดไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าคลิปจะจบตอนไหนนะครับ ดูจากแบตผม เอ้ย อืม เอ้ย เออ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 ขุดแล้ว ขุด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  อืม เอ้ย โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว โอ้ได้ได้น้อยจัง เงินไม่เพียงพอ ห้าสิบเจ็ดแสน ไป เออ ผมจะไปประตูวาร์ปแล้ว นี่กลับไปด่านแรกเลยผมจะไปขุดที่ด่านแรกจะได้จุดตรงด่านแรกเยอะๆเลยและอวดพวกเด็กๆน้อย พวกเด็กน้อยๆที่ยังเด็กเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ อืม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  อืมไป ไอ้ประตูวาร์ป เฮ้ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ไม่มีของเปลี่ยนแปลง แปลงก็ไม่เปลี่ยนมันเหม็นจะตายแล้วนี่ ไป ไหนดูที่มีเด็กหรือเปล่าเอาไม่มีเด็กสักคน งั้นเรามาขุดตรงนี้ดีกว่า แลกเปลี่ยน นี่ห้าชั่วโมงขุดขุด เอาลูกอมไม่พอ อืมมีเก้าสิบเก้านั้นด้วย ห้านาทีหรือเปล่า เอ๊ะ เออ มันห้านาที อืม เจอเด็กแล้ว มาอวดเด็กซะหน่อย เด็กน้อย คิดว่าตัวเองแข็งแกร่งคนเดียวหรอ มานี่ ขุดให้เด็กมันดู ดูซิว่าพวกเด็กน้อยๆ พวกมันอย่างพวกมันนี่จะเป็นยังไง พวกเด็กน้อย เกิดใหม่ ไม่กล้าเกิดใหม่ สูญเสีย ขนเกรด ได้แค่นี้มันไม่คุ้มกับการที่เราเกิดใหม่ มันต้องเกิดใหม่ตั้งแต่เริ่มอะ แต่มันไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้ว ไป ขุดต่อ ขุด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  แล้วก็ โอ้ ได้หนึ่งแสนแล้วเหรอ ดีแฮะ โชว์เด็กมันหน่อยว่าเราสามารถขุดได้สูง อืม ขุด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 ให้มันสูงสูงใหญ่มหึมา ที่ตาแดงช้าราวกับไฟ ที่กำลังกระหายเลือดสุดขีด น้ำพัดกองวังแดง ไป อืม เออ เออ อย่ามาจากหนูนะอูนานาอุนาโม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  อุนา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 โมยินนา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  นี่นะนี่นะไม่เอาแล้วนะอ้ายฮิปโปฮิปโปตัวใหญ่ๆปักวางอุ้ยอายไปนั่งนั่งดันได้ฮิปโปฮิปโป ฮิปโปดัสเจสดีฮิปโป แบบนี้ก็ง่ายๆขุดไปเรื่อยๆ โอ้ยโอ้ยขุดจะเข้าเสาไฟฟ้าแล้วนี่ โอ้โหขุดเข้าเท่าเสาไฟฟ้าเลยหรือเปล่านี่ เพิ่งได้แค่หมื่นนึงเองเหรอ เฮ้ย จะขุดนานให้นี่ โอ้โห สูงใหญ่มาถึงมา เฮ้ย ไอ้รถนั้นมันโกงหรือเปล่านี่ทำไมมันเร็วจัง เฮ้ย แปลก ขุดหินทุกด่าน ด่านนี้เสร็จแล้วมาขุด หินตรงกำแพง โอเคได้แล้ว แล้วก็เดินไปเดินไปเดินไป แล้วก็ขุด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 โอเค ไกลไป ตรงนี้แล้วแล้วก็เดินไป เฮ้ย ทำไมไอ้นี่มันมันเร็วแปลก แปลกนะ เอ๊โปรหรือเปล่า โปรหรือเปล่าไอ้หนู เฮ้ยไอ้หนูทำไมเร็วจัง ตอนฆ่าแบบนี้ไม่เร็วขนาดนี้เลย โปรแล้วครับ มันโปร มันขี่โง่ มันโคตรขี้รั่วเลยทุกคน <laughs> ไป เราบุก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 ขุดขุดขุด ผมจะขุดหินทุกด่าน ไม่ให้เหลือแม้แต่ด่านเดียว แล้วก็ พอถึงด่านสุดท้ายปุ๊บเดี๋ยวผม ค่อย ผมค่อยออกกลับมาที่เดิม กับหิน อืม นานจัง ไปเอ็ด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  เอ็ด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  หินด่านสุดท้ายไม่ต้องก็ได้นะครับ เฮ้ย มันมีอะไรด้วยอย่าบอกนะว่ามันเกิดใหม่แล้วมันได้ของดีมา เออ ไอ้นี่มันของดีเลยนี่ว่าน่าจะของดีแหละมั้ง เนาะ โอ้ย อะไรนี่ ใจไป เฮ้ย ให้มาขุดให้แล้ว อืม โอ๊ย ติด บ้าเลยนี่ เป็นทหารแต่นี้ทับมาอย่างนี้ โอ้ยอย่าบาตโนนี่ สู้มาก กันได้เท่าไหร่ โอ้ สี่ เอ็ม โอ้โห ได้ตั้ง สี่ เอ็ม เลย ปุ๊ด เต็ม ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด เต็มแล้วความจุนั้น ความถนัด ตำนานคิดต้นสว่าง เล่หายาก หิว กษัตริย์ ตัวเชีย อุ้ย อุ้ย ของดี ซื้อเลย ซื้อมาแล้วตัวหนึ่ง อืม เอาของฉันใส่ตัวนี้แทน ตัวดีไป พวกสัตว์เลี้ยงช่วยทำงานมาหากินด้วย อ๋อ ขุดอย่างเร็ว ว้าว ไปเลย พวกเรา เคลียร์ด่านนี้ทั้งหมดเลย อืมแตกหมด เอ้ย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  เอ้ย ใกล้จะจบคลิปแล้วล่ะ อืม ขุดไปเรื่อยๆขุดขุด หินอันนี้ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆไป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 เราขุด ขุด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  ขุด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  ขุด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 ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่มารับชม